งวดนี้แหละลูกงวดนี้แหละเต็มเต็มๆเลย ระวังหมื่นลมนะ มีแต่กุญแจ
เลขยังกุญแจมึงรู้
เอา อ้าว
ศูนย์สองศูนย์สอง
เขียนซื้อไว้พร้อมเตี๋ย
บอสโจโพดยาวเลยทีเดียวก็ว่าได้ ผมทำรถแห่บ่ได้ไปแข่งกับไผบ่ได้หวังเป็นหนึ่งบ่ได้ไปเกทับเพื่อนพ้องน้องพี่ครูบาอาจารย์ เพื่อตอบสนองแฟนคลับแฟน เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงให้ได้มาตรฐาน ผมทำขึ้นเพราะใจผมมักจริง ๆ เพื่อให้ลูกทีมมีรายได้หล่อเลี้ยงชีพได้สืบสานวัฒนธรรมประเพณีอีกแขนงหนึ่ง
เพิ่นก็เที่ยวมาหากันอยู่แต่ว่าเขาบ่ได้ถ่ายคลิปบ่ได้บอกให้โลก
ตาออกเลย
ไม่ได้บอกให้โลกรู้ว่าที่นี่มันจะได้รู้กันเต็มเต็มเลยมันความเป็นมา
เราไปจังใดมาจังใดแล้วคือบ่มาบ้านมาซองจักเทียมายามบ้านจังซี่แต่ว่าวงตระกูลบักใหญ่
เอา ใหญ่
วงตระกูล
อืม
เท่าอุดมนี่แล้วว่า
แม่นแล้วว่าเออมันอุดมสมบูรณ์ย่ำเฒ่าที่เขาเรียกว่าคันสันคอใส่น้ำสกุลน้ำแน่สันเด
คันสิเว้าออกจากบ้านสิบสามปี จังได๋คือสิเอาตัวรอดไปจังใดเนาะกันเนาะเด็กน้อย
เอาก็ไปสู่น่ะ
บอกว่าเราก็ไปสู่ชีวิตคักอยู่เด้อลูกลูกลูกไม่ยิ่งน่ะนะว่ามันผู้ชาย
อืมจะเป็นดูวัวให้ดูหาง ดูนางให้ดูแม่สมพ่อคงหญิงมันหูจักความมันว่า
สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี หลาน้อยวิ่งทั่วโลกทั่วประเทศพี่น้องพบพอกันคือเก่าเหมือนเดิมครับพ่อใหญ่ Niyomwee Jo1 นี่ล่ะเมื่อคืนสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงที่บ้านพรหมจันทร์เนาะตำบลโคกกม่วงอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะอาญะพี่น้องอาญะคือเก่าขายบัตรได้หกเจ็ดพันใบพุ่นเด้พี่น้องบัตรแข็งนะฮะมาเก็บหน้างานอีกโอ้พี่น้องล้านแตกเมื่อคืนนี่ดีอกดีใจครับท่านเจ้าภาพเพิ่นเนาะอีลามาฮอดมาถึงก็คือเก่าเพิ่นนั่นล่ะพี่น้องมาหาพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เนาะที่เพิ่นรอคอยอยู่หน้าเวทีนั่นล่ะมาถ่ายรูปผู้ลางคนขอจับมือผู้ลางคนเข้ามาไล่น้ำใจให้ขอกอดแน่พะนะนี่คือเป็นกิจวัตรประจำวันของน้องแล้วก็สิมาขายถงขายบัตรซอยเจ้าภาพเพื่อสัมผัสกับแฟนคลับแฟน เอฟ ซี อย่างใกล้ชิดเนาะพี่น้องน้องสิเฮ็ดแบบนี้เป็นประจำบ่ว่าสิไปงานใดนะฮะนี่คือสิ่งน้องอุ๋งอิ๋งไม่มีใครเหมือนนักร้องดังป่านนี้บ่มีหรอกครับสิไปหาแฟนคลับแฟน เอฟ ซี นั่งอยู่ในรถตู้ก็ยังว่าถ้าถามว่ามีนักร้องแบบนี้สักกี่คนอาจจะมีอยู่พี่น้องแต่หนึ่งในนั้นคือน้องอุ๋งอิ๋งหลายคนอาจจะเห็นภาพน้องมาถึงงานยังบ่ทันได้ขึ้นเวทีแต่ว่าเดินเข้าไปหาแฟนคลับแฟน เอฟ ซี ก่อนเสมอพี่น้องจนบางครั้งบางจังหวะน้องแทบตั้งตัวบ่ทันก็ว่าได้แฟนคลับแฟน เอฟ ซี หุ้มซะแล้วพี่น้องผู้ลางคนก็จนว่าขนคิงลุกผู้ลางคนก็มือสั่นก็มีบางคนก็เว้าบ่ออกเนาะบางคนก็ร้องไห้จังซี่เฮาก็เห็นมาแล้วเพราะบ่คิดว่าศิลปินที่เจ้าของฮักนี่จะเดินเข้ามาหาก่อนนะสิ่งหนึ่งที่ทุกคนเห็นตรงกันก็คือน้องบ่เคยทำหน้ารำคาญเลยนะฮะแล้วก็บ่เคยออกท่าทีว่าเมื่อยจังซี่แม่พี่น้องเนาะบ่เคยเดินหนีแฟนคลับแฟน เอฟ ซี มีแต่รอยยิ้มแล้วก็สวัสดีจ้าเพิ่นนั่นล่ะผู้ลางคนบ่กล้าเข้าไปถ่ายนำน้องก็มีพี่น้องได้สบตาน้องก็เอาก็ยังว่าน้องอุ๋งอิ๋งบ่เป็นดังซื่อๆพี่น้องหัวใจของน้องมอบให้แฟนคลับแฟน เอฟ ซี แล้วก็เป็นเด็กน้อยบ้านๆนะฮะบ่ถือตนถือตัว ยังเป็นอุ๋งอิ๋งคนเดิมนั่นแหละพี่น้องน้องคิดอยู่เสมอว่าถ้าบ่มีแฟนคลับแฟน เอฟ ซี ในวันนั้นน้องก็สิบ่มีมื้อนี้ที่บ่เคยลืมรากเหง้าเจ้าของและสิ่งที่น้องอุ๋งอิ๋งไม่มีใครเหมือนก็คือความดังที่ไม่เคยทำให้น้องสูงกว่าผู้ใดแต่ทำให้น้องก้มลงไปหาคนอื่นมากขึ้นถ้าใครถามว่าทำไมน้องอุ๋งอิ๋งถึงมีแฟนคลับแฟน เอฟ ซี เหนียวแน่นพ่อแม่ เอฟ ซี ถึงรักไม่เปลี่ยนแปลงคำตอบชัดเจนเพราะน้องไม่เคยลืมว่าความรักทั้งหมดนี้เริ่มต้นมาจากตรงไหนบ่ว่าน้องสิเดินทางไปไกลแค่ไหนคำว่าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี อยู่ในใจน้องเสมอนี่คือตัวตนของน้องอุ๋งอิ๋งอันแท้จริงพี่น้องมาหอดมาถึงอีหลาก็ไปจกกุญแจก็พอกันใช้ได้เลขตัวใดสิพาพี่น้องมาเบิ่งเชิญครับ
ใส่หลับพอกันใช่
ได้ได้งวดนี้แหละลูกงวดนี้แหละเต็มเต็มเลย ระวังหมื่นลมนะ
จกมา
มีแต่กุญแจ
เลขยังกุญแจมึงรู้
เอา อ้าว
ศูนย์สองศูนย์สอง เขียนซื้อไว้พร้อมเตี๋ย เออยังต่อ
ศูนย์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 สองพัน
ศูนย์สองค่ะ
โอ้ยมีแต่สิโต๊ะให้กันโด
ดวงไผดวงมันเด้อพี่น้องหลายตัวซะเหลือเกินสิพามาเบิ่งกุญแจพ่อใหญ่กันใช้มาหลายตัวเถอะพี่น้องแต่ว่าอีหลาบอกว่าศูนย์ศูนย์สองพะนะอืมเอาดวงไผดวงมันเท่านั้นแหละพี่น้องบาทนี่โชคไผโชคมันเนาะคิดปุ๊บทำปั๊บต้องโจยมนินผู้เดียวแค่นั้นพี่น้องสุดยอดอีหลีคำว่าบริหารสมองเพชรนี่ที่แฟนๆตั้งให้บ่เกินจริงเลยพี่น้องบ่ว่าเราสิเฮ็ดหยังเราเฮ็ดโดยหัวใจให้เห็นภาพเลยพี่น้องรถแห่สิบสองล้อพรีเมียมของเรานี่ถือว่าฉีกกฎรถแห่ก็ว่าได้เนาะพี่น้องแปลกแหวกแนวกว่าหมู่เลยนะฮะงานเขารั่วๆก็ว่าได้ทั้งหมดโจเราก็ได้ออกมาโพสต์บักยาวเลยพี่น้องแต่ว่าที่สรุปให้พี่น้องฟังมื้อนี้เนาะเราโพสต์ว่าจังซี่พี่น้องผมทำรถแห่บ่ได้แข่งกับผู้ใดว่าซั่นอืมบ่หวังว่าสิเป็นหนึ่งนะฮะแล้วก็บ่ได้ไปเกทับเพื่อนพ้องน้องพี่ครูบาอาจารย์นะฮะในอาชีพรถแห่นำกันเราก็เฮ็ดรถแห่มาแล้วสองคันเนาะพี่น้องที่ผ่านมาปีก่อนปีพุ่นละมาบ่ได้ฮอดขึ้นพอครึ่งพะนะแล้วว่าบัดนี้ขั้นที่สามนี่เราเฮ็ดด้วยใจเฮ็ดให้มันถึงแล้วว่าลงทุนหลายสิบล้านเนี่ยพี่น้องมันธรรมดาเด้รถแห่เพราะใจมักว่าซั่นแล้วว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือให้ลูกทีมมีงานเข้ามาแล้วก็มีรายได้หล่อเลี้ยงชีพเนาะแล้วก็ได้สืบสานศิลปวัฒนธรรมอีกหนึ่งแขนงก็ว่าได้พี่น้องและอีกอย่างหนึ่งเราก็ว่าต้องเฮ็ดให้ครบวงจรนะครับเข้าถึงรากหญ้าเข้าถึงหัวใจแฟนคลับแฟน เอฟ ซี ของสาวน้อยอันแท้จริงก็คือว่าพี่น้องมีงบบ่มากจังซี่อยากได้สาวน้อยนี่แหละครับตอบโจทย์ได้เลยก็คือสิบสองล้อพรีเมียมนี่แหละรถแห่นี่แหละพี่น้องมาตรฐานสูงนะครับบอสโจเราเฮ็ดแข่งกับตัวเราเราบ่ได้แข่งกับไผเราว่าเออเราเอาซื้อเราการันตีได้เลยสำหรับสิบสองล้อคันนี้บ่ว่าสิเป็นเครื่องเสียงจอ แอล อี ดี ไฟแสงสีนักร้องระดับปรมาจารย์ประสบการณ์เยอะแต่ละคนสุดยอดอีหลีนักร้องนี่นะฮะอีกส่วนหนึ่งนะฮะเราก็ได้กล่าวไว้ว่ากระแสรถแห่มันบ่ค่อยฟีเวอร์ปานใดเนาะหลายปีที่ผ่านมานี่ก็ไคแน่อยู่แต่ว่าตอนนี้นี่กระแสรถแห่ลดลงคักพี่น้องบ่ค่อยกระตือรือร้นคือเก่า บอสโจก็เลยฉีกกฎมาเฮ็ดตัวนี้ล่ะพี่น้องพัฒนาปรับปรุงรถแห่ให้ยกระดับขึ้นเป็นมาตรฐานสูงเลยก็ดีใจนำเล่าเนาะงานเขารัวๆเลยก็ว่าได้พี่น้องนี่ล่ะเราเฮ็ดหยังเราเฮ็ดถึงพี่น้องคิดปุ๊บทำปั๊บต้องโจยมนินทร์พี่น้องฝากไว้รถแห่สิบสองล้อจากนี้สิพาพี่น้องมาฟังพยุทธแม่ติงเว้าถึงแม่หน่อยแต่เข้าออกโรงเรียนไปทำงานกรุงเทพเนาะตั้งแต่อายุสิบสาม สิบสี่ปีพี่น้องดิ้นรนไปหาทำการทำงานบ่ฮู้ว่าอนาคตสิไปฝ่าฟันอุปสรรคหยังแน่แต่แม่หน่อยก็ต้องไปเพราะว่าครอบครัวบ่ได้มั่งมีสีสุขนะฮะหาเช้ากินค่ำก็ว่าได้สุดท้ายพ่อแม่เราตายเฮียนซ่านบ้านช่องก็บ่มีได้มาอาศัยอยู่กับป้าพะนะก็บ่ธรรมดาเนาะชีวิตเราฝ่าฟันอุปสรรคส่วนสิมาฮอดมื้อนี้เพราะผู้เดียวพี่น้องลูกหัวแก้วหัวแหวนเรานี่ล่ะพี่น้องอีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะมาเปลี่ยนชีวิตแม่หน่อยจากหน้ามือเป็นหลังมือพี่น้องเราบ่คิดบ่ฝันว่าเราสิมาฮอดมื้อนี้มาฟังประยุทธ์แม่ติงบอกให้ฟังแล้วก็เสียมลาพระจากพี่น้องไปก่อนในคลิปนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีไม่แห้งสู้ผู้สู้คนพี่น้องสวัสดีครับ
ทุกเอ้ยทุกโบราณว่าบ่ดีมีเอ้ยมีเพิ่นจังว่าพี่น้องลุงป้าจังว่าหลานพี่น้องเพิ่นน่ะบ่ว่ากันดอก ขามึงนั่นน่ะเพิ่นก็เที่ยวมาหากันอยู่แต่ว่าเขาบ่ได้ถ่ายคลิปบ่ได้บอกให้โลก
เอาแว่นตาออกเลย
ไม่ได้บอกให้โลกรู้
เอาอันนั้นมาใส่
ไม่ได้บอกให้โลกรู้ว่าฉันมาที่นี่นะ ไม่ได้บอกให้โลกรู้ว่าฉันอยู่ตรงนี้นะยังสิถามแล้วเมื่อคืนนี่ แต่ใครเนี่ยเออว่าเราเปิดใจแล้วบางทีนี่มันจะได้รู้กันเต็มเต็มเลยมันความเป็นมา
ว่าเราไปจังใดมาจังใดเราก็บ่มาบ้านมาซองจักเที่ยมายามบ้านจังซี่บ่
อืม เมียนเอากันว่าคือว่าอยู่ว่านอนว่ายังว่าบ้านบ้านขามบ้านขามแล้ววันเราถามขึ้นว่าเราบ่แม่นบ้านขามแต่ว่า ซุ้มพี่น้องเราเนี่ยตั้งแต่นี่พุ่นไล่ฮอดบ้านขาม
อืม
แล้วว่านั่นน่ะ
แต่ว่าวงตระกูลบักใหญ่
ใหญ่น่ะเนาะ
วงตระกูลอันเท่าอุดมนี่แล้วว่า
อืม แม่นแล้วว่าเออมันอุดมสมบูรณ์ยามเฒ่าที่เขาเรียกว่าสันคอใส่น้ำสกุลน้ำแน่ซะดิ
อืม คันสิเว้าออกจากบ้านสิบสามปี จังได๋คือสิเอาตัวรอดไปจังใดเนาะกันเนาะเด็กน้อย
เอาก็ไปสู่น่ะ
บอกว่าเราก็ไปสู้ชีวิตคักอยู่เด้อลูกลูกลูกแม่ยิ่งน่ะนะว่าเป็นผู้ชายซั่นดอก
ห่วย อืม
สำหรับว่าลูกแม่ยิ่งเด้ สู้ชีวิตตั้งแต่สิบสามปีปะโถแต่แม่ติ้งก็สู้อยู่แต่ว่าแม่ติ้งก็บ่ได้ว่าไป
มันบ่ลำบากปานนั้นบ่ได้บ่บ่ได้บ่ได้ไปแบบโซตายปานนั้น
แบบลำบากจังซั่นเนาะ แม่นแม่ติ้งก็มานั่นเต้น
กันสิบอก มันมาลำ
มาเต้นมานำหมอลำนะเฮาก็บ่นั่นเฮาก็เมียบ้านแม่นจักสิเฮาไป
มันบ่ได้ใส่ชีวิตโซตายปานนั้น เมื่อเมื่อมันไม่มีมันไปเจออะไรก็ต้อง
แม่นจักเฮาสิไปพ้ออีหยัง
แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับเขาเลือกคือว่าน่ะว่าเนาะอาจจะเป็นดูวัวให้ดูหาง ดูนางให้ดูแม่สัมพ่อองค์หญิงมันหูจักความมันว่าไม่น้อยหายอีหลีเด้
อืม
อยู่กับองค์หญิงแล้วก็สิ
เออเราก็ผ่านประสบการณ์ชีวิตมาหลายนำ
อืมแล้วก็บ่อยากให้ลูกเป็นจังสันจังสีเนาะด้วยด้วยที่มันผ่านมา เขาเห็นมันถือกับชีวิตของด้วยวัยเด็กบัดที่นี่ก็วัยเด็กมันจะมีวัยความคิดของเขาเองสิแม่ วัยตีเป็นตีแล้วแต่ขี่เรานี่พี่น้องก็มาให้คอมเมนต์ให้กำลังใจอย่าโอ้ยเข้าใจไม่หน่อยละล่ะเพิ่นว่าแต่ว่าเรากับบุญพาวาสนามีลูกลูกเต้าเราว่าซั่น
ไม่บุญ บุญพาวาสนามีได้นางฟ้ามาเกิดนำเนาะคันสิเว้าว้ายบ่ธรรมดาเด้พี่น้อง
อืม แม่น
เนรมิตได้บ่เด้คันสิเว้าจังซ้ำเนรมิตได้บ่เด้ซ้ำเอิ้นทรัพย์ได้บ่เด้
อืม นี่เดี๋ยวเพิ่นว่าตกลงสัมภาษณ์ประยุทธ์หรือประยุทธ์หรือหรือไม่หน่อยสัมภาษณ์ประยุทธ์จะไปสัมภาษณ์ไป
นางกวักน้อยเด้ เว้าไปนำแม่หน่อยแล้วก็สิเว้าไปซอยเว้าซอยแม่หน่อยละคันสิเว้า
ว่ามันมันแต่ก็เว้าอีหลีใจมันพยุทธเป็นคนจังซั่นพี่น้องจะมาหาถือหาซ่าแต่เพิ่นเป็นคนสะท้อนถึงความเก่าความหลังด้วยความทุกข์ยากลำบาก มันก็จังได้หนีพัดพรากจากบ้านจากเมืองบ่มีผู้ใดอยากหนีดอกแมว
ว่าแต่ว่าเราก็ได้นางฟ้ามาอยู่นำแล้วล่ะ
อืมแม่หน่อยมีบุญกุศลสร้างไว้บุญหนุนน้ำทรงพยุทธพยุทธเขามาอยู่วงสาวน้อยปีเดียวกับแม่หน่อยออกโรงเรียนเออนี่พี่น้องหูจักกันอีหลีแม่หน่อยเข้าปีสามห้าพยุทธมาอยู่สาวน้อยปีสามห้าตอนนี้แม่หน่อยรวยแล้วว่าสันฐานะดีขึ้นแต่พยุทธก็ยังคือเก่าพยุทธรวยอยู่ดี
เออมันก็
รวยจิตรวยใจรวยความสุข
อืม
พยุทธเลยรวยความสุขซ้ำพยุทธไม่ติงดอกพี่น้องอืม
บ่บัดเฮาสิมาคิดว่า ผู้นั้นก็รวยผู้นี้ก็รวยบัดกูคือเป็นจังซี่คือโอ้ยมีแต่ความทุกข์เด้อพี่น้องซ้ำนี่ก็
รวยเขาจะไปมอง ย่านเพิ่นดีๆย่านมีเรื่องนี่ยัดไปหาเห็ด้แท้ๆพี่น้องครับ
มีความสุขแล ว เฮาเฮาก็เอาซ้ำเฮาหาได้นี่ล่ะ
อืม
เฮาจะสิไปฝืนชะตา